สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวบ้านตาดำๆค่ะ มาพบกับคลิปอัปเดตฝนประจำวันนะคะ จะเป็นการพยากรณ์ฝนล่วงหน้าโดยใช้แอป Windy ค่ะ คลิปนี้จะพยากรณ์ฝนตั้งแต่ช่วงเช้าของวันพุธที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนะคะ ไปจนถึงวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมค่ะ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูอย่าลืมกดดูแบบเต็มจอให้คลิปขึ้นเต็มหน้าจอโทรศัพท์มือถือนะคะ จะได้เห็นวันที่ แล้วก็เวลาที่อยู่ล่างสุดของหน้าจอค่ะ เราจะใช้การดูฝนผ่านแอป Windy นะคะ วิธีการดูฝนของแอป Windy คือ บริเวณไหนมีสีคือมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกนะคะ สีฟ้าตกเบาบางหรืออาจจะไม่ตกนะคะ หรืออาจจะแค่ครึ้มค่ะ แล้วก็ไล่ไปที่สีเขียว สีเหลือง สีแดง แล้วก็สีชมพูหนักที่สุดค่ะ แอป Windy ไม่ได้แม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดังนั้นใครที่จะดูก็ต้องเผื่อใจไว้ด้วยนะคะ มีทั้งแม่นแล้วก็ไม่แม่นนะคะ ดูเป็นแนวทาง เป็นพื้นที่เป็นบริเวณกว้างๆได้ค่ะ คลิปนี้ลงช่วงเช้านะคะ แอดมินก็จะดูให้ตั้งแต่ช่วง เจ็ดโมงเช้า แปดโมงเช้าไปเลยนะคะ เริ่มกันที่ช่วง เจ็ดโมงเช้านะคะ ยังไม่ค่อยจะมีสีที่ไหนมากนะคะ สีส่วนมากจะเป็นสีฟ้านะคะ แถวฝั่งชายฝั่งอันดามันค่ะ แถวอีสานตอนบนนะคะ แล้วก็แถวภาคเหนือตอนบนค่ะ อาจจะยังไม่มีฝนตกนะคะ ไปดูช่วงต่อไปค่ะ ช่วงใกล้เที่ยงนะคะ สิบเอ็ดนาฬิกา ดูช่วงเที่ยงนะคะ ประมาณเที่ยงเที่ยงนะคะ เที่ยงบ่ายโมงค่ะ ทางภาคอีสานจะเริ่มมีสีลงมาจากฝั่งสปป.ลาวนะคะ แล้วก็เริ่มเข้ามาทางหนองคาย บึงกาฬ นครพนมค่ะ จะเริ่มทางชายแดนก่อนนะคะ ส่วนภาคเหนือเห็นสีที่จังหวัดน่านค่ะ น่าน แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่นะคะ อุตรดิตถ์ค่ะ แต่ว่าเป็นสีฟ้าจางๆนะคะ ภาคตะวันออกเห็นที่จังหวัดตราดค่ะ ภาคใต้ก็เห็นแถวฝั่งอันดามันนะคะ เป็นสีฟ้าหมดเลยค่ะ ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูลค่ะ ยังไม่มีชัดเจนนะคะ ต่อไปดูช่วงบ่ายวันพุธค่ะ วันพุธนะคะ อีสานเริ่มมีสีเข้ามาเยอะขึ้นค่ะ สีเหลืองแถวจังหวัดบึงกาฬ นครพนมนะคะ แล้วก็สีฟ้าแถวหนองคาย สกลนคร ขอนแก่นค่ะ มุกดาหารนะคะ จะอยู่ช่วงตอนบนอยู่ค่ะ ส่วนตอนล่างอีสานยังไม่ค่อยมีนะคะ ภาคตะวันออกภาคกลางไม่มีค่ะ ภาคเหนือเริ่มมีสีเข้ามาอีกแล้วนะคะ เป็นห่วงพี่น้องชาวเหนือน้ำยังไม่ทันจะแห้งเลยนะคะ เหมือนจะมีฝนตกเข้ามาอีกแล้วค่ะ มีสีเหลืองทางฝั่งแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน อุตรดิตถ์ค่ะ ก็ลุ้นนะคะ อาจจะตกในบริเวณใกล้เคียงจังหวัดใกล้เคียงที่กล่าวไปก็ได้นะคะ ส่วนภาคใต้ค่ะ ในช่วงของเมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบห้า นะคะ เช็คเรดาร์ก็ภาคใต้มีฝนตกเยอะที่สุดนะคะ วันพุธก็ลุ้นกันค่ะว่าจะมีตกอีกไหมนะคะ แต่จากแอปก็ดูแล้วมีสีนะคะ ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไปถึงชายแดนใต้เลยค่ะ ส่วนชุมพรขึ้นไปไม่ค่อยมีสีค่ะ ไปดูช่วงเย็นวันพุธค่ะ สิบเก้านาฬิกานะคะ จะเห็นสีทางฝั่งตะวันออกของภาคอีสานนะคะ ชายแดนสปป.ลาวค่ะ ตั้งแต่บึงกาฬนครพนม มุกดาหาร กาฬสินธุ์ค่ะ ส่วนใหญ่จะอยู่ฝั่งชายแดนนะคะ ส่วนภาคเหนือจะเห็นแถวแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง น่านค่ะ ภาคกลางไม่มีนะคะ ภาคใต้ก็จะออกจางๆนะคะ ที่ออกเหลืองหน่อยก็แถวสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชค่ะ ส่วนจังหวัดอื่นๆก็เป็นสีฟ้าปกคลุมนะคะ ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไปค่ะ ไปดูค่ำวันพุธค่ะ สี่ทุ่มสามทุ่มนะคะ สีก็จะอ่อนลงค่ะ มีสีฟ้าจางๆแถวเลย หนองคาย สกลนคร บึงกาฬ นครพนมนะคะ ของภาคอีสาน ส่วนภาคเหนือก็แทบจะจางมากๆนะคะ มีนิดหน่อยแถวน่าน อุตรดิตถ์ค่ะ ส่วนภาคใต้ก็เป็นสีฟ้าจางๆเหมือนกันค่ะ สุราษฎร์ธานี ระนอง พังงา ภูเก็ต ตรังค่ะ ช่วงค่ำไม่น่าจะมีฝนนะคะ ไปดูเข้าเช้าวันพฤหัสค่ะ ช่วงเช้ามืดยังไม่ค่อยมีสีชัดเจนค่ะ ประมาณ เจ็ดโมงเช้านะคะ มีสีที่นครพนมค่ะ เป็นสีเหลืองนะคะ ส่วนภาคเหนือก็ยังไม่ค่อยชัดเจนนะคะ นี่มีฟ้าจางๆแถวเชียงใหม่แม่ฮ่องสอน พิษณุโลกค่ะ แล้วก็ขอนแก่นนะคะ สีฟ้าคืออาจจะไม่ตกก็ได้ค่ะ ไปดูช่วงเที่ยงวันพฤหัสนะคะ เที่ยงวันพฤหัสที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ยังเป็นสีฟ้าปกคลุมในจังหวัดขอนแก่น กาฬสินธุ์ สกลนคร นครพนม มุกดาหารนะคะ ส่วนใหญ่จะอยู่ช่วงใกล้ๆจังหวัดขอนแก่นค่ะ ส่วนสปป.ลาว ช่วงล่างมีสีเหลืองนะคะ แล้วก็เริ่มแผ่มาถึงจังหวัดอุบลนะคะ ในแถวชายแดนค่ะ ส่วนภาคเหนือมีสีกระจายทางจังหวัดน่าน พะเยา แพร่นะคะ เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอนค่ะ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ แล้วก็ฟ้าจางๆแถวกาญจนบุรีค่ะ แต่ภาคกลางส่วนใหญ่ยังไม่ค่อยมีสีนะคะ ภาคตะวันออกก็ไม่มี ส่วนภาคใต้ก็ยังจางมากๆนะคะ เป็นสีฟ้าปกคลุม ทางฝั่งอันดามันเป็นส่วนใหญ่ค่ะ ไปดูบ่ายสามวันพฤหัสค่ะ ช่วงบ่ายวันพฤหัสนะคะ ภาคใต้ก็มีสีเข้ามาเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเริ่มมีสีที่จังหวัดชุมพรด้วยนะคะ ชุมพรไปจนถึงชายแดนค่ะ ของภาคใต้มีสีเกือบทุกจังหวัดค่ะ ส่วนภาคอีสานนะคะ เริ่มได้ลุ้นฝนอีกแล้วค่ะ จากที่แล้งไปหลายวันนะคะ เริ่มจะมีสีเข้ามาแล้วนะคะ สีเหลืองในจังหวัดศรีสะเกษอุบลค่ะ มุกดาหาร กาฬสินธุ์นะคะ ขอนแก่นค่ะ แล้วก็ช่วงบนของยโสธรร้อยเอ็ด อุดรธานี สกลนครค่ะ นครพนมนะคะ ก็จะมีสีในช่วงนี้ค่ะ แล้วก็มาถึงจังหวัดเลยค่ะ บึงกาฬเป็นสีฟ้าจางมากๆนะคะ ภาคกลางจะเห็นแถวกาญจนบุรีอุทัยธานีค่ะ ชัยนาท สุพรรณบุรีอยุธยา อ่างทองค่ะ แต่ว่าเป็นสีฟ้านะคะ ไม่ได้ตกทุกจังหวัดที่กล่าวไป แต่ว่าน่าจะอยู่ในโซนจังหวัดนี้ค่ะ ส่วนภาคเหนือเข้ามาเยอะอีกแล้วค่ะ อืม ทั้งอุตรดิตถ์พิษณุโลก น่านนะคะ แพร่ ลำพูน ลำปาง สีเหลืองแถวแม่ฮ่องสอนค่ะ เชียงใหม่ด้วยนะคะ ก็เป็นห่วงพี่น้องภาคเหนือจริงๆนะคะ จากจากที่ดูข่าวทั้งน้ำท่วมนะคะ แล้วก็บ้านพังเสียหายค่ะ แต่ดูแนวโน้มแล้วฝนจะกลับมาอีกรอบหนึ่งนะคะ ส่วนภาคใต้ก็มีสีตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงไปถึงชายแดนใต้ทุกจังหวัดค่ะ พอช่วงเย็นนะคะ ช่วงเย็นวันพฤหัสค่ะ ภาคอีสานสีลดลงนะคะ มีเห็นบ้างแถวเลย หนองคาย บึงกาฬ ขอนแก่น ศรีสะเกษ อุบลค่ะ ภาคกลางก็จะมาช่วงกลางประเทศนะคะ อยุธยา สุพรรณบุรี อ่างทองค่ะ ลพบุรี สระบุรีนะคะ เอาที่สีกลุ่มใหญ่ๆ ส่วนภาคเหนือก็มีสีเหลืองที่อุตรดิตถ์พิษณุโลกค่ะ เชียงใหม่แม่ฮ่องสอนค่ะ น่านนิดหน่อยนะคะ ส่วนภาคใต้เป็นสีฟ้านะคะ ไม่ค่อยออกเหลืองแถวสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ภูเก็ต พังงา กระบี่ ยะลา ปัตตานี นราธิวาสค่ะ ต่อไปนะคะ ไปดูวันศุกร์ วันศุกร์จะดูแค่สองช่วงนะคะ เพราะว่ายิ่งดูไกลมันก็จะยิ่งไม่แม่นค่ะ เดี๋ยวมาอัปเดตกันใหม่นะคะ เที่ยงวันศุกร์ค่ะ สีฟ้าเข้ามาปกคลุมเยอะขึ้นนะคะ ทั้งภาคอีสาน ภาคเหนือ แล้วก็ภาคกลางตอนบนค่ะ ภาคตอนออกมีแถวจันทบุรีตราด ส่วนภาคใต้ยังเป็นสีฟ้า ทางฝั่งอันดามันก่อนค่ะ เริ่มฝั่งอันดามันก่อนนะคะ พอช่วงบ่ายๆเย็นๆก็เยอะขึ้นเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ภาคอีสานเต็มเลยนะคะ ส่วนใหญ่จะออกสีเหลืองตั้งแต่จังหวัดขอนแก่นลงมานะคะ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ สุรินทร์นะคะ ส่วนออกจะอยู่สีเหลืองในช่วงตอนล่างของอีสาน แล้วก็ภาคกลางค่ะ ภาคกลางก็มีสีเหลืองเยอะเหมือนกันนะคะ รวมทั้งภาคเหนือสีเต็มทั้งภาคค่ะ ภาคตะวันออกยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ส่วนภาคใต้ก็จะเป็นสีฟ้าตั้งแต่จังหวัดชุมพร ลงไปถึงจังหวัดสงขลาค่ะ ฝนน่าจะเริ่มกลับมาอีกแล้วนะคะ ใครที่รอฝนอยู่ก็ขอให้ได้รับฝนนะคะ ต่อไปปักหมุดสถานที่ค่ะ ปักหมุดสถานที่ค่ะ จะเป็นการแจ้งตำแหน่งบนแผนที่ประเทศไทยในแอป Windy นะคะ แล้วก็พยากรณ์อากาศให้ล่วงหน้า หนึ่ง วันนะคะ คลิปนี้ก็จะพยากรณ์ในช่วงวันพุธที่ ยี่สิบหก สิงหาคมค่ะ ตลอดทั้งวันนะคะ ค่าฝนแอดมินจะแจ้งเป็นหน่วยมิลลิเมตรนะคะ ค่าฝนน้อยๆ ไม่ถึง หนึ่ง มิลลิเมตร หรือประมาณ หนึ่ง สอง สาม ก็คือฝนตกเบาบาง หรืออาจจะไม่ตกนะคะ ถ้าค่าสูงกว่านี้ โอกาสเกิดฝนตกก็จะยิ่งสูงตามตัวเลขนะคะ แล้วก็ตกหนักค่ะ สถานที่แรกคือ บ้านขามนะคะ น้ำพองของจังหวัดขอนแก่นค่ะ โอกาสเกิดฝนตกในวันพุธน้อยค่ะ ลานสักอุทัยธานีค่ะ โอกาสเกิดฝนตกในวันพุธน้อยเช่นกันค่ะ ไม่มีค่าฝนเลยนะคะ เมืองพลขอนแก่นค่ะ โอกาสเกิดฝนตกน้อยเช่นกันค่ะ ภูเวียงขอนแก่นนะคะ ก็น้อยเช่นกันค่ะ ต่อไปนะคะ ศีขรภูมิของสุรินทร์ค่ะ โอกาสเกิดฝนตกน้อยเช่นกันนะคะ ยังไม่มีค่าฝนตำแหน่งไหนเลยค่ะ บ้านตะเสาห้วยราชบุรีรัมย์ค่ะ เช่นเดียวกันเลยค่ะ โล่งเลยนะคะ ไม่มีค่าฝนเลยค่ะ สร้างคอมของอุดรธานีค่ะ มีค่าฝนต่ำๆนะคะ บ่ายโมงวันพุธมี สอง มิลลิเมตรนะคะ สี่โมงเย็นมี หนึ่ง มิลลิเมตรค่ะ วัดสิงห์ชัยนาทค่ะ ไม่มีค่าฝนเลยค่ะ ใครที่อยากให้ปักหมุดสถานที่แล้วก็พยากรณ์อากาศแบบนี้บ้างนะคะ ก็แจ้งชื่อหมู่บ้าน ตำบล อำเภอ จังหวัด แบบตัวสะกดถูกต้องพร้อมคำว่าปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ และพรุ่งนี้แอดมินก็จะมามาพยากรณ์ให้ค่ะ อย่าลืมรายงานสภาพอากาศให้ด้วยนะคะ ตกหรือไม่ตกแม่นหรือไม่แม่นค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคลิปนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ